เมืองทองทีวีของเราเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆขุนพลช้างศึกทีมชาติไทยชุดปรีโอลิมปิก ยู ยี่สิบสอง ปีนะครับที่ลงสนามในเกมการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม จี ที่ประเทศไทยของเราที่ราชมังคลากีฬาสถานนัดสุดท้ายกับทีมชาติเกาหลีเหนือและก็เสมอกับทีมชาติเกาหลีเหนือไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ทำให้การลงสนามทั้งหมดสามนัดเก็บได้เจ็ดคะแนน ผ่านเข้าไปเล่นในรอบสุดท้าย ยู ยี่สิบสาม ปีแชมเปี้ยนชิพ สองพันสิบหก ที่ประเทศกาตาร์ในฐานะทีมอันดับสองที่ดีที่สุดหนึ่งในห้าทีมจากสิบกลุ่มอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเมื่อวานนี้ขุนพลกิเลนจูเนียร์ของเราทั้งสองรายก็ลงสนามเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่บีชยาวัฒน์ศรีนาวงศ์รวมไปถึงพี่โจกสิเดชเวทยาวงศ์ครับ ซึ่งกุนซือใหญ่พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองเองก็ยังได้เอ่ยปากขอบคุณแฟนบอลที่เกมนี้เข้ามาชมการแข่งขันในสนามนับหมื่นคนได้มีส่วนร่วมในการช่วยกดดันทีมชาติเกาหลีเหนือได้เป็นอย่างดีจนทำให้นักเตะไทยของเรามีกำลังใจและทำได้ตามเป้าหมายที่วางเอาไว้และก็หวังว่าจะได้เห็นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนักเตะและทีมงานทุกคนทำหน้าที่กันต่อไปเพื่อเป็นการตอบแทนให้กับการเข้ามาเชียร์ในสนามและก็ส่งแรงใจเชียร์มาจากทางบ้านครับ